โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในแอปวัลโลนะครับ ซึ่งขอโทษด้วยนะครับที่วิดีโอลับจากทีวีแมน EP ที่ 12 มันมาช้า ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยครับ เพราะว่าวิดีโอลับจากทีวีแมนต้องอัดอยู่บ้านนะครับ ส่วนใหญ่จะได้อยู่บ้านก็ต่อเมื่อวันอาทิตย์แต่ตอนนี้โรงเรียนมันปิดเทอมนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยวันอาทิตย์ก็ไม่ได้มาอยู่บ้านนะครับ ต้องเป็นช่วงเปิดเทอมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเปิดเทอมย่าผมจะมารีดผ้าอยู่ที่บ้านแล้วผมก็จะได้ถ่ายวิดีโอลับจากทีวีแมนนี่คือส่วนที่ผมถ่ายได้บางส่วนนะครับ นี่วิดีโอลับจากทีวีแมน EP ที่ 12 มีแค่7นาที30วินะครับ ขอโทษนะครับที่ลงช้าเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลย ตอนกลางวันน่ะ ผมจะได้อยู่บ้านก็ต่อเมื่อตอนกลางคืนเท่านั้นครับ ไม่นะวิดีโอลับจากทีวีแมนจะลงช้าหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ก็คือเนี่ยผมทำได้แค่นี้จริงๆ เนี่ย ที่เหลือยังไม่ได้ทำต่อเลยครับ หวังว่าวิดีโอลับจากทีวีแมนจะลงไวๆนี้นะครับ เนี่ย วิดีโอลับจากทีวีแมนทำได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ผมอยากอยู่บ้านมากเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็มาบอกว่าวิดีโอลับจากทีวีแมน EP 12 ทำไมลงช้า ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หวังว่าวิดีโอลับจากทีวีแมน EP 12 จะลงเร็วๆนี้นะครับ